ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูทุเรียนที่ผมเสียบข้างไว้นะครับ บรรยากาศยามเช้า หมอกลงจัดมากวันนี้ นี่นะครับที่ผมเสียบไว้ อายุประมาณ เจ็ดวันครับ ที่ผม แกะ ผ้าพันเทปนะครับ ต้นตอมันอายุประมาณหนึ่งปี ผมจะ ไว้อีกสักหนึ่งเดือนนะครับ พอครบหนึ่งเดือนแล้วผมจะตัด ตัดต้นตอเดิมมันตรงนี้เลย นี่ให้ดูข้างหลัง เราต้องตัด ตรงนี้ ขึ้นไปเราไม่เราไม่เราจะไม่ไว้นะครับ เราจะตัดทิ้งเลย เพื่อ จะให้มัน เป็นต้นเดียวกัน ไวครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่เสร็จสิ้นกระบวนการ เสียบข้างแล้วนะครับ ต้นนี้เสร็จสิ้นแล้ว ผมตัด ทุเรียนบ้านแล้วเสร็จแล้ว นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ แบบนี้คือ เสร็จสิ้นแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เรา รักษาใบรักษายอดที่มันออกมาระวังอย่าให้ เพลี้ยหรือ แมลงหรือหนอนมากินใบ รอวันเก็บผลผลิตได้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นทุเรียนที่ผม เสียบข้างไว้เมื่อสองปีที่แล้วครับ ต้นนี้ครับ โตเร็วมากเลย นี่ครับนี่ครับ ตั้งแต่นี้ลงมาคือทุเรียนบ้าน ตรงนี้ตั้งแต่นี้ขึ้นไปคือ ทุเรียนหมอนทอง สองปีมันก็จะเป็นต้นเดียวกันแบบนี้ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มีข้อสงสัยหรือ คำแนะนำอะไร คอมเมนต์มาได้เลยครับ มาตอบให้